สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับ ได้เดินทางมาหาน้องไหมแก้วอีกแล้วเนาะครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นมีโชคมีลาภครับหกสาม หกสามครับ เอฟ ซี น้องไหมแก้วนี่เพิ่นบอก เก้าสามนะครับแต่หันหมุนขึ้นเป็นเลขหกเนาะครับเนาะฝันเห็นพญานาคครับเป็นคลิปก่อนๆนี่ครับที่เลขออกหกสามนะครับพญานาคมาสามตัวครับมาสามองค์ครับ เอฟ ซี กับแปลให้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่ามีโชคต่อเนื่องกับน้องไหมแก้วแต่ก็ต้องขอตรงๆครับเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ครับ เอฟ ซี น้องไหมแก้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพญาครุฑได้ครับ เอฟ ซี ฝันเห็นพญาครุฑตัวสีทองครับบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเนาะครับเนาะแต่มา ถ่ายคลิปน้องไหมแก้วเพิ่นก็เป็นผู้มีโชคมีลาภบอกเลขแม่นมาตลอดล่ะครับ เอฟ ซี ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันครับเพราะว่าเป็นแนวทางบ่มีไผฮู้ว่าจะออกตัวใดเนาะครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับ ฝันเห็นพญาครุฑใหญ่ครับมาเกาะอยู่หน้าบ้านมากับอีกาครับมากับกาดำตัวบักใหญ่ครับ เอฟ ซี เรื่องเล่าวสิเป็นแนวใดเนาะครับเนาะ มาบอกเลขเด็ดๆแน่นอนครับ เอฟ ซี น้องไหมแก้วพร้อมแล้วครับยืนถ่าอยู่นี่แล้วสวัสดีครับน้องไหมแก้วครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ นะ
สวัสดีค่ะน้องไหมแก้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับฝันแนวไหนครับ
หนูฝันว่าเห็นพญาครุฑค่ะ
ฝันเห็นพญาครุฑ
ค่ะ
อ้าวครับ
หนูฝันเห็นพญาครุฑมีปีกนำค่ะ
อืม
มีปีกเหมือนนกค่ะ
ปีกมันนกเลย
ค่ะ แล้วก็มีปากแหลมยาวเหมือนนกนำค่ะ
โอ้ครับครับครับ
แต่ว่าตัวของเพิ่นเป็นสีทองค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บินเหาะก้อนเมฆลงมาเลยค่ะ เพิ่นก็เหยียบก้อนเมฆบินลงมานำค่ะ
โอ้เหยียบก้อนเมฆเลยบ่ครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่ส่ำใดครับนี่พญาครุฑนี่
ใหญ่ส่ำนี้เลยค่ะ
โอ้
แล้วเพิ่นก็บินมากับนกค่ะ บินมากับอีกาค่ะ
บินมาครับอีกา
ค่ะ มาเกาะอยู่ต้นไม้ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็เว้าออกมาเลยค่ะ เพิ่นเว้าออกมาว่า เดี๋ยวเพิ่นสิมาให้โชคปีใหม่ค่ะ
อืมครับ
แล้วเพิ่นก็บอกเลขหนูเลยค่ะ
เพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวครับ
เพิ่นบอกสองตัวค่ะ
อืมเลขสองตัวเนาะ
ค่ะ
อัน พญาครุฑมาหามามาบอกเลขสองตัวเป็นตัวไหนครับน้องไหมแก้วบอกได้บ่ครับ
บอกได้อยู่ค่ะ
ครับ
ห้าแปดค่ะ
ห้าแปด
ค่ะ
อืมห้าแปดถึงจะตรงกันกับคลิปแรกได้ครับนี่ ห้าแปดนี่พญานาคเคยบอกเลขแม่นนี่เนาะครับเนาะมาบอกหนึ่งห้าแปดแม่นบ่ครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
เป็นคลิปแรกตอนเลขออกครับเลขสองตัวตัวใดก่อนนะครับ
สี่หกค่ะ
อืมจำได้เป๊ะเลยครับอันนี้เป็นคลิปแรกครับเลขหลังเลขออกแล้วหวยออกแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่าวแอมมาทงกับทีมงานก็มาติดตามปู่พญานาคมาสององค์ครับมาบอกหนึ่งห้าแปดเลขสองตัวสี่หกแต่บ่าวแอมมาทงนี่แปลให้ เอฟ ซี พญานาคมาสองพญานาคนำเก่าก็ได้ใส่เก่าสองเนาะครับนี่ยันเทิงครับเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องไม้แก้วเธอ เอฟ ซีเบิ่งนำ
บ่ต้องถือก็ได้ครับบ่ต้องถือก็ได้ครับนี่นี่อันนี้เป็นคลิปแรกคลิปแรกครับ
นี่คลิปแรกเนาะค่ะเนาะ
คลิปแรกแหกหมานด้วยครับ เอฟ ซี แคปไว้เลยครับแคปหน้าจอไปซื้อลอตเตอรี่เลยเนาะครับเนาะตรงกันเลยครับห้าแปดแต่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับห้าแปด แปดห้ากลับกันนำเนาะ
ค่ะ
ครับผมเพิ่นว่าจังไดอีกครับบาดนี้
พอเพิ่นบอกเสร็จเพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นจะกลับแล้วค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เพิ่นก็บินเหาะขึ้นฟ้าไปเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ก่อนเพิ่นจะไปหนูก็ได้ยินเพิ่นเว้านำค่ะว่าเพิ่นบอกเลขอีกตัวหนึ่งค่ะ
บอกเลขอีกตัวหนึง
ค่ะ
ครับ
เจ็ดห้าค่ะ
เจ็ดห้า
ค่ะ
ก่อนสิครับได้บอกอีก
ค่ะ
อืม
แล้วเพิ่นก็ตะโกนบอกหนูแล้วเพิ่นก็บินเหาะขึ้นฟ้าเลยค่ะ
โอ้ ครับบินหอขึ้นเลย
ค่ะ
โอ้เป็นเลขตัวเลขสองหางนี่ครับ เอฟ ซี เนาะเอาสงสัยสิเป็นบนกับล่างล่ะครับห้าแปดตรงกันกับปูพญานาคเลขสองตัวนี่เป็นเจ็ดห้า เจ็ดห้าครับฝันจังไดอีกครับน้องไม้แก้วบาดนี้
หนูก็บ่ฝันแล้วค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บินเหาะขึ้นฟ้าไปกับอีกาเลยค่ะ
อีกานี่บอกบ่ครับอีกาดำบอกบ่
อีกาบ่ได้บอกค่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะอ้าวบ่เป็นหยังครับพญาครุฑล่ะเพิ่นเป็นสัตว์เทพตัวนี้เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์หรือมันบ่เป็นสัตว์ล่ะครับ เอฟ ซี ตัวนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะ <laughs> อ่ะก็เป็นอยู่ในเพิ่นในชั้นเทพของเพิ่นล่ะครับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ล่ะครับแนวนี้เพิ่นมาบอกเลขแล้วเนาะครับเนาะก็บ่จักสิว่าคือกันล่ะครับพญาครุฑนี่เนาะครับในตำนานสัตว์มาอันสัตว์หิมพานต์เขาเอิ้นหยังก่อนเนต้องมีสามดาว
บ่ฮู้คือกันค่ะ
โอ้ย
<laughs>
ในป่าหิมพานต์ลึกลับพุ่นตัวนี้ป่าใหญ่พุ่นตัวเนาะครับ เอฟ ซี เนาะห้าแปดกับเจ็ดห้าเด้อครับ เอฟ ซี เป็นจังไดครับความเคลื่อนไหวของผีแม่ลูกอ่อน
หนูก็ฝันอยู่ค่ะ
ปัญหา
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเลขค่ะ
โอ้บ่ได้บอกเลข
ค่ะ
ฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนอยู่
ค่ะ
ครับโอ้ยเพิ่นบ่บอกเนาะ เอ้าเพิ่นบ่ฮู้ตัวเลขว่าจักครับ เอาครับ เอฟ ซี ถือให้ น้องไม้แก้วถือให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับนี่เพิ่นแคปหน้าจอไปซื้อเลขลอตเตอรี่ งวดวันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอฟ ซี นี่ ให้แคปหน้าจอกับน้องไม้แก้วไว้เลยครับห้าแปดแปดห้าครับกระนำครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับขอบคุณในไลฟ์ครับน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอู้เก่งหลายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ย้านถึงไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ